เดี๋ยวนี้ มีร้านอาหารหลายร้านนะ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดที่ เจ้าของก็มีน้ำใจนะ คนที่ยากจน คนพิการคนแก่ หรือแม้แต่เด็กเนี่ย เขาก็ให้กินฟรีนะ บางแห่งนี่ก็เรียกว่าถึงกับ ติดติดติด <coughs> ติดประกาศเลย เพื่อให้คนรู้ นะ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นน้ำใจนะ ที่ เรา เห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครที่ได้รับความเอื้อเฟื้อจาก น้ำใจ ของเจ้าของร้านอาหารนี่ก็ ย่อมจะอนุโมทนานะ ในบ้านเราเนี่ยคนที่ยากจน นะไม่มีกินเนี่ยมีเยอะนะ แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาอาศัยใครที่ไหน แต่พอมีร้านอาหารแบบนี้นี่ก็เรียกว่า ช่วยทำให้เขา ไม่ใช่แค่อิ่มท้อง หรือประทังชีวิตไปอีกวันหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นการให้กำลังใจ ให้เขามี กำลังใจที่จะ อยู่ต่อสู้ชีวิตต่อ แต่ว่าร้านเหล่านี้เนี่ย บางครั้งก็เจออุปสรรคนะ อุปสรรคนี้ก็มาจาก คนที่จะเรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ ฉกฉวยประโยชน์จาก ความใจดีมีน้ำใจนะของ ร้านอาหารเหล่านี้ อย่างมีร้านหมูกระทะร้านหนึ่งนะ เจ้าของก็ใจดีนะ ติดประกาศไว้เลย คนแก่คนท้องเด็กคนพิการ มากินหมูกระทะฟรีเลยนะ บอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ย มี คน หูหนวกเป็นใบ้เนี่ยสิบคน พากันมาที่ร้านหมูกระทะเนี่ย แล้วก็นั่งกระจายกันคนละโต๊ะคนละโต๊ะ แล้วก็ บอกกับพนักงานเสิร์ฟว่าเนี่ย มาคนเดียว เพราะฉะนั้นก็ พนักงานก็เลยเสิร์ฟ ทั้งสิบคนเนี่ย สิบชุด นะ คนละชุด แต่พอเสิร์ฟเสร็จสิบคนที่ก็มา รวมกันในโต๊ะเดียวกัน นะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย จะขอกินแค่ห้าชุดนะ อีกสิบชุดนี่ช่วย ห่อ เพื่อเขาจะได้เอากลับบ้านด้วย แล้วก็ยังเจออีกเคสหนึ่งนะ คนพิการเหมือนกัน พอมานั่งในร้านเนี่ย ทางร้านก็บอกนะว่า หมูกระทะฟรีนะแต่ถ้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่า กุ้งเผาส้มตำนี่คิดเงินนะ ลูกค้าก็ไม่พอใจเขียนข้อความใส่กระดาษว่าดูถูกเขาเหรอเขามีตังนะ มีตังจ่ายนะ เสร็จแล้วก็สั่งเต็มที่เลยนะ ไม่ใช่แค่หมูกระทะเดียว นะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็กุ้งเผาส้มตำแล้วก็อาหารอย่างอื่นก็สั่งมา สั่งมาเต็มโต๊ะเลย เสร็จแล้วก็พอกินไปกินไปก็ค่อยทยอยหนีไปทีละคนสองคน นะ เป็นว่ากินฟรีไม่จ่ายเงิน นะ เหล้าที่สั่งมา ก็ไม่จ่ายนะกุ้งเผาส้มตำ ก็ไม่จ่าย เจ้าของร้านก็บอกเนี่ยเจอแบบนี้เขาก็ท้อนะ นะว่าอุตส่าห์ตั้งใจจะช่วยเหลือคนที่ลำบากให้กำลังใจ นะให้เขามีกำลังใจในการมีชีวิตสู้ชีวิตต่อไป แต่พอเจอแบบนี้เขาก็ท้อเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าเนี่ย ไอ้การให้คนที่เขา ลำบาก คนแก่ คนพิการมากินฟรีต่อไปเนี่ยยังจะทำต่อไปไหม ก็ไม่ใช่แค่ร้านนี้ร้านเดี๋ยวมีอีกหลายร้านนะ อย่างมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ร้านหนึ่งแถวเมืองนนท์เขาติดป้ายไว้เลยนะหน้าร้าน บอกว่าผู้สูงวัยห้าสิบหก หกสิบห้าปีขึ้นไป คนพิการ นะหรือว่าคนยากจนคนเร่ร่อนไร้บ้าน ไม่มีเงินซื้ออาหารมากินฟรีได้ นะ บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มี ผู้สูงวัยนะ คนแก่เนี่ยหลายคนเลย มานั่งที่ร้านแล้วก็สั่งอาหารอย่างดีเลยเกาเหลาเกาเหลาเนื้อพิเศษ บะหมี่สามก้อนเลยนะ ขอก๋วยเตี๋ยวบะหมี่สามก้อนเลย ก้อนเดียวไม่พอต้องสามก้อน แล้วก็สั่งอาหารพิเศษหลายอย่าง นะ คือ พอลวกกินฟรีนี่ก็เต็มที่เลยเหมือนกับว่าไม่เกรงใจ นะ แล้วบางรายเนี่ยกินฟรีก็ไม่พอนะ ขอ ใส่ถุงกลับบ้านด้วยสั่งพิเศษใส่ใส่ถุงกลับบ้าน นะ เจ้าของร้านก็เห็นแบบนี้เขาก็เลยท้อนะ เรียกว่าหมดกำลังใจนะ เลย ให้ปลดป้ายเลย ปลดป้ายกินฟรี แต่เขาบอกว่าเขาก็ยังตั้งใจจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะ แต่เขาก็จะดูเป็นรายๆไป นะ ไม่ใช่ว่า เป็นคนแก่แล้วจะมากินฟรีได้เลย ที่จริงคนแก่ถ้ามีเงินเนี่ยนะก็ไม่สมควรจะกินฟรีนะ แต่ละคนมีเงินแล้วก็ยังอยากกินฟรี นะ แล้วก็โดยที่ไม่เกรงใจ นะ เรียกว่าคิดจะเอาเปรียบนะ คนที่มีน้ำใจดีหลายคนเนี่ย เจอแบบนี้ก็ท้อนะ ก็แต่ก็อยากจะให้กำลังใจคนเหล่านี้ว่าอย่า อย่าท้อนะ เพราะว่า ไอ้ความดีที่เราทำเนี่ยนะ มันไม่ดีกับผู้อื่นเดียวมันดีกับเราด้วย และอย่างนึงคือว่า ให้วางใจให้ดี อย่าให้คนที่เห็นแก่ตัวหรือคนไม่ดีบางคน ไม่กี่คนเนี่ยมา บั่นทอน ศรัทธา ในเพื่อนมนุษย์ของเรา อย่าให้คน แบบนี้เนี่ยมาบั่นทอน ความตั้งใจดีของเรา และขณะเดียวกันก็ อย่าให้คนเหล่านี้เนี่ยมาปิดโอกาส ที่คนยากคนจนเขาจะได้รับประโยชน์ นะ คนไม่ดีเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วทุกคนทุกแห่งอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อเจอคนไม่ดีก็อย่าเหมารวมว่าคนอื่นก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย ไม่ได้แปลว่าคนแก่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าคนพิการทุกคนจะเป็นอย่างนั้น บางทีเรา กำลังจะขึ้นรถเมล์นะที่หมอชิดรถประจำทาง มีคนมาขอเงิน บอกว่าไม่มีค่าเดินทางเราก็ให้เงินเข้าไป สามสิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท เขาได้ไปเขาก็ไปกินเหล้า เห็นอย่างนี้ก็อย่าไปท้อนะว่าเนี่ยต่อไป ใครมาขอฉันไม่ให้แล้ว อันนี้เหมือนกับว่าเรา ไปเหมารวมนะว่า ทุกคนเป็นอย่างนั้นบางที คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆไม่มีรถกลับบ้านก็มี เมื่อคนที่ไม่มีอาหารกินเขามาขอ กินที่ร้าน ก็มีแล้วก็มีเยอะเลย ขึ้นชื่อทำความดีแล้วเนี่ยนะมันย่อมมีอุปสรรคย่อมมีมารมารังควาน อุปสรรคไม่ใช่แค่ความตระหนี่ เห็นแก่เงิน เห็นแก่ตัวอย่างเดียว บางที คนที่มาเอาเปรียบ นะฉกฉวยประโยชน์จากเราก็มี งั้นอย่าให้มารเหล่านี้เนี่ยมา ขัดขวางการความตั้งใจดีของเรา นะ แล้วก็ ขณะเดียวกัน นะ ก็ให้มองว่าเนี่ย ใครเขาทำไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา ส่วนเราจะทำดีต่อไป ความไม่ดีใครทำเขาก็รับกรรมไปเอง นะ อย่าเอาความไม่ดีของคนอื่นมาเป็นอุปสรรคขัดขวางการทำดีของเรา เราก็ยังทำดีเรื่อยไป แล้วก็ดีนะ ร้านหมูกระทะที่ว่าเนี่ยแม้ว่าเขาจะท้อนะ แต่ว่าก็ท้อชั่วคราว แล้วก็เขาคิดว่าเนี่ยเขาก็จะยังทำต่อไปนะ แต่ก็จะ ระมัดระวังมากขึ้นนะ ร้านที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ให้ คนยากจนมากินฟรีเขาก็ยังให้กินฟรีต่อไปเพียงแต่ปลดปลดป้าย เพื่อไม่ให้คนเห็นแก่ตัวนี่มาช่วยประโยชน์ มากินฟรีแล้วอ้างว่าติดป้ายนี่ไงนะยังก็เลยมากินฟรีแต่เพราะฉันคนแก่อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็อ้างไม่ได้แล้วเพราะมันอยู่ที่วิจารณญาณของเจ้าของ นะว่า สมควรจะให้กินฟรีไหม ถ้ามีเงินนะก็ เก็บเงินถ้าไม่มีเงินก็ให้กินฟรี อันนี้ก็ถือว่ายังมีกำลังใจในการทำความดีก็อนุโมทนาด้วยนะ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป โกวินาสตุ โรคทั้งปวง มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามัทายนามันทนายนาวิภูสนายะ เทวะอิมาสกายาสัทธิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยา นุภาหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนา เอสามิ จเมภาเวสติอนาวาจตาจภาสุวิหารโลจานิ